ดัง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 หน่อย78สู้สู้
เจ็ดเจ็ดจื้อจื้อ
สไปเดอร์แมน โอเคโอเค
จื้อ
เก่งมากเก่งผมยังไม่มีอะไรเลยครับถุงเท้า ก็ไม่มีเสื้อก็ยังไม่มีน้ำดื่มก็ไม่มียานวดก็ไม่มี กรรมการน่ะรีบจัดเลยนะเฮรัญญิกอ่ะเอาตังค์เก็บไว้ทำอะไรตังค์เยอะแยะ ก็กล้าจ่ายหน่อยนักบอลเขาเตะบอลเขาเหนื่อยเขาทำเพื่อรุ่นนะเว้ย จะตายอ่ะ ดูแลบ้างไหม กรรมการนี่ดูเพื่อนผมเนี่ยหอบแห้ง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  ดูเนี่ยดูเพื่อนผมแต่ละคนเนี่ย
พวกผมมาขับเคลื่อนด้วยแอลกอฮอล์แล้วเว้ยรีบเบียร์สองลัง
ทำเพื่อ รุ่นขนาดไหนพวกคุณคิดดู พวกคุณต้องดูแลพวกผมบ้าง โอเคโอเค
ก็เล่นกับห่าง20 ปีครับ
โอ้ย
แรง
เป็นอะไรมันยากเลยเด็กน้อย งอแงร้องมาทั้งคืน โอ้เหนียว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 ประตูเหนียวมาก
เก่งเก่ง
ถูกเขาไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่11 ตัวก็ยังสูง
วิ่ง speed อะ speed ไม่ได้แล้วเว้ย speed สูงเขาไม่ได้นะวิ่งไล่กันเนี่ยแม่งซิ่งแซง ตัวเทโลแม่งดี
ยังมีต่ออีกรอบหนึง
ได้ไง